จังหวัดลพบุรีจัดประชุมกรมการจังหวัดประจำเดือนตุลาคม 2566 เน้นย้ำส่วนราชการบูรณาการแก้ไขปัญหาเชิงรุกบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทุกช่องทาง เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 30 ตุลาคม 2566 ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด หัวหน้ารัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำเดือนตุลาคม 2566 โดยในที่ประชุมได้มีการรายงานผลการดำเนินงานและติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ได้แก่ภารกิจสังคม ภารกิจด้านความมั่นคง และภารกิจขององค์กรอิสระทั้งนี้ก่อนเริ่มการประชุมนะครับได้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้ได้รับการคัดเลือกโรงเรียนดนตรีไทย 100% ประจำปี 2566 จำนวน 3 รางวัล พิธีมอบประกาศนียบัตรให้แก่เยาวชน วัฒนธรรมวินิตประจำปี 2566 กิจกรรมยังทำดี ระดับจังหวัด และทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดจำนวน 13 รางวัล พิธีมอบประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐาน ตลาดสดน่าซื้อจำนวน 1 รางวัล พิธีมอบประกาศนียบัตรศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวน 1 รางวัล พิธีมอบประกาศนียบัตรอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกจำนวน 3 รางวัล พิธีมอบหนังสือพุทธธรรม เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก 26 มิถุนายน 2566 ให้ทั้ง 11 อำเภอ พิธีมอบผ้าอ้อมสำเร็จรูปแก่ผู้สูงอายุทั้ง 11 อำเภอ และพิธีมอบพืชผักสวนครัวกิจกรรม บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ให้แก่หน่วยงานเพื่อนำไปปรุงอาหารรับประทาน ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เน้นย้ำส่วนราชการทุกภาคส่วนทำงานเชิงรุกแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนในทุกช่องทาง ทุกมิติ ทั้งนี้ให้ศูนย์ดำรงธรรมเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อน เพื่อให้การแก้ไขปัญหาเข้าถึงพี่น้องประชาชนโดยเร็ว บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเบื้องต้นครับ